สวัสดีค่ะ แม่อ้อยช้างนะคะ จากช่อง Tiger Tarot ค่ะ มาดูดวงกันนะคะ ดูดวงสำหรับคนราศีตุลค่ะ ราศีตุลก็ตั้งแต่คนเกิด วันที่ สิบหก ตุลานะคะ ถึง สิบห้า พฤศจิกาค่ะ ช่วงนี้ราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างคะ เหน็บหนาวอะไรหรือเปล่าเอ่ย ดูให้นะคะ ความรักค่ะ การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โชคลาภ สุขภาพค่ะ ครอบครัวหรืออะไรอย่างใดหนึ่งค่ะ อยู่ในที่นี้ค่ะ มันอาจจะแม่นสำหรับคนบางคนกับเรื่องบางเรื่องนะคะ ราศีตุลจะดีมากๆกับคนที่กำลังจะได้ไปศึกษาต่อ หรือต้องไปทำอะไรคนเดียวไปอยู่อย่างโดดเดี่ยว ก็เป็นคนชอบแบบนี้ไงคะ ไปต่างประเทศใช่ไหมคะ ไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีหมดเลยค่ะ สำเร็จ รับราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำเร็จค่ะ หรือพวกที่กำลังที่จะต้องมาเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนงาน เปลี่ยนรถอะไรเงี้ยค่ะ ยานพาหนะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนก็กำลังจะมีการเปลี่ยน ราศีตุลจะทุกข์ใจมีเรื่องมีปัญหาอีกแล้วนะคะ กับหัวหน้าเจ้านาย ช่างทำอะไรไม่ถูกชะตากันเอาซะเลย เหมือนกับว่าเขาไม่ชอบเรามาแต่ชาติปางก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็อย่าไปเชื่อ อย่าไปเอออย่าก็ไม่ใช่ค่ะ อย่าไปซีเรียสกับมันมากเลย เพราะลูกน้องเขาก็ไม่ได้มีเราคนเดียว เราก็ทำตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ตามที่เราได้ เออศึกษามาเก่งมาทางด้านไหนอะไรก็แล้วแต่ ทำให้เต็มที่เถอะค่ะ แม้เขาจะเห็นคุณความดีของเราสักขนาดไหนก็แล้วแต่ช่างมัน ทำของเราไป อดทนต่อสู้ฝ่าฟัน หนักนิดนึง เกี่ยวกับเจ้านายนะคะ หัวหน้าอะไรประมาณเนี้ย เพราะเขาก็คงเจออะไรมาหนักหนาเหลือเกิน ถึงได้มาลงกับเราเนี่ยค่ะ ราศีตุลเป็นเรื่องของช่วงนี้ค่ะหนักหนาอีกหน่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องคดีความ ถ้ามีนะคะ ก็คงต้องหาผู้รู้อย่าง อย่างฉกาจฉกรรจ์มาแก้ไขให้ค่ะ ราศีกันจะเสียเพื่อนบางคนไปนะคะ ด้วยเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันค่ะ เพื่อนบางคนที่ดีอาจจะไปถูกคดีความต้องติดคุกติดตารางก็ได้นะคะ หรือตัวเราเองไปมีคดีความซะเอง ถ้าเป็นก็ค่อนข้างหนักค่ะโอกาสจะติดคุกก็มีสูงเข้าไปอีก อาจจะอยู่ด้วยความโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะเป็นถ้าคุณเป็นพระเป็นพราหมณ์เอ้ยเป็นอาครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยจะถูกโฉลก จะมีโชคดีทางด้านการงานเรื่องหรือเรื่องของความสำเร็จอะไรประมาณนี้ การ ความที่มันอยู่ตัวแล้วคุณรับราชการหรืออะไรประมาณนี้ค่ะถ้าไปเมืองนอกถ้าต้องออกจากพื้นที่ก็คือไปเรียนไปรู้ ไปทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองในวันข้างหน้าค่ะ ระวังญาติผู้ใหญ่อีกแล้วนะคะ ญาติผู้ใหญ่อาจเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเวลาเราอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ไหนไกลๆต้องรีบกลับบ้านด่วนนะคะ เพราะว่ามีเอ่อเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะสาวๆอันนี้หนักหน่อยค่ะ ระมัดระวังได้ไปตกไปเป็น เมียน้อยใคร <laughs> อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่มีใครอยากเป็นอย่างนั้นหรอกค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากเป็น คุณได้เป็นนะคะ มีคนที่มีครอบครัวแล้วมารักมาชอบเราแน่นอน แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากเป็น ดันไปเป็นขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ถูกหลอกอะไรมาอย่างใดอย่างหนึ่ง ช่วงนี้จะเป็นยังไงล่ะ ก็ต้องไปฟาดฟันฝ่าฟันกันอย่างสุดชีวิตอะค่ะ ถ้าจะอยากได้คนของเขาขนาดนั้น ก็ต้องสู้กันอย่างหนักหนานะคะ อ่ามันเป็นโชคชะตานะคะมันเป็นดวง ก็อย่างที่บอกหลักๆแล้วคงไม่มีใครไปอยากได้ของใครหรอกค่ะ แต่ในเมื่อมันเป็นไปขนาดนี้แล้ว การยื้อแย่ง มันก็คงจะต้อง ต้องเกิด ถ้าเรายอมที่จะอยู่อีกทางหนึ่ง ปัญหาก็คงจะน้อยลงนะคะ คนราศีตุลนะคะระวังค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยระวังมดลูกเลยนะคะจะเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะโรคภายใน อาจต้องผ่าตัด ถ้าเป็นผู้ชายระวังเรื่องคดีความฮะ ป่วยว่าเวลามีคดีความแล้วแพ้แล้ว มันถึงขนาดติดคุกติดตารางนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ดูกันนานอ่ะนะคะเต็มที่ก็อาจจะ เต็มที่นะคะสองสามเดือนค่ะเพราะเราดูกันทุกเดือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นภายในหนึ่งเดือนนับจากนี้ค่ะ ก็ระวังเรื่องของการที่เราจะถูก อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาข้องแวะชีวิตอย่างที่พูดมาแล้วนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอย่างที่พูดมาแล้วอยู่แล้ว ก็ตามแก้ไขเอาค่ะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่มี พยายามอยู่บ้านพยายามอย่าได้ไป เอ่อ ไปในซี่ไปในที่ที่เขากำลังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอะไรกันเนี้ยค่ะ ไม่ควรไปค่ะคนที่เขาอยู่กันเยอะๆอะไรเงี้ยฮะ ช่วงนี้เขาก็ไม่ให้ไปอยู่ในที่แบบนั้นอยู่แล้วแต่บางทีเราอาจจะ อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ตรงเนี้ยบังเอิญมีคนคนนั้นคนนี้เข้ามาห้อมล้อมเยอะแยะอะไรเงี้ย มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณเนี้ย หลีกเลี่ยงที่จะไปชุมนุมไปอยู่ในที่เยอะๆอยู่คนเยอะๆนะฮะ เพราะดวงมองดูแล้วมันน่าจะอยู่คนเดียว ดวงอันนี้ก็อย่างที่บอกถ้ามีคดีความอะคือแพ้อะค่ะ แพ้ถึงบางคนถึงขนาดติดคุกเลยก็มีนะ อืม ถามถึงจิตใจเข้มแข็งมากพอหรือเปล่าถ้าจิตใจเข้มแข็งพอถ้าหากมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแก้ไขอันนั้นตามนั้น แบบนั้นอย่างนั้น ด้วยตัวเราเองค่ะ นอกจากมีเรื่องคดีความคุณต้องให้ผู้รู้เข้ามาจัดการนะคะเราแก้ไขไม่ได้ ถามว่ามีผู้อุดหนุนจุนเจือไหมบางคน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีค่ะ เพราะต่างคนต่างเอาตัวรอดค่อนข้างยาก ระมัดระวังในการใช้เงินด้วยนะคะ เพราะมีคนต้องการเงินของเราเยอะ สุดๆเลยอะ คนที่มาหาเรานั้นเป็นคนที่เขาด้อยกว่าเราค่ะ เราจะไม่ช่วยเหลือเขาก็ไม่ได้นะคะด้วย มนุษยธรรม ช่วยๆกันไป ดวงเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการไปเรียนเมืองนอก อันนี้ดีค่ะ คนที่จะไปร่ำไปเรียนเนี่ยอันนี้ดี ออกจากอีกที่เพื่อไปสู่อีกที่อย่างเช่นไปเรียนที่ไกล อย่างเช่นเด็กๆที่ไปติด ที่ไกลๆนะคะไกลออกจากครอบครัวไปอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้ดี ถ้าเป็นผู้หญิง อย่างที่บอกนะคะ มีปัญหาเรื่องของความรักมีปัญหาเรื่องของการ ไปรักคนของคนอื่นเนี่ย การแก้ไขในจุดนี้ก็คือ ทำบุญนะคะ ไปทำบุญให้กับสำนักชี หรือว่า สถาน เลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรประมาณนี้ค่ะ บ้านพักฉุกเฉิน ถ้าเรามีนะคะ ทำใจให้เข้มแข็งอย่างที่บอก การที่เราหงุดหงิดหรือว่าเรามีปัญหากับคนรอบข้างโดยเฉพาะผู้ที่เหนือกว่าเราไม่เป็นผลดีอะไรเลยค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ บางสิ่งบางอย่าง มันต้องแก้ไขด้วยตัวเราเองช่วยเหลือตัวเอง ใช้สติปัญญาค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยค่ะแม่อ้อยช้างค่ะ สวัสดีค่ะ